เสียงอ่านสเตตัสจากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าห้าแปด คำโปรย พละกำลังที่เอาไว้ประจันหน้ากับกิเลสในทางปฏิบัติธรรมภาวนา เพื่อมรรคผล เรียกว่า พละห้า เจ็ดเดือนบรรลุธรรม ดังตฤณ เนื้อหา วันที่หก นับหนึ่งใหม่ด้วยพละห้า พละกำลังที่เอาไว้เดินหน้าประจันกับกิเลสในทางการปฏิบัติธรรมภาวนา เพื่อมรรคผล เรียกว่า พละห้า ประกอบด้วย หนึ่ง ศรัทธา ความมีศรัทธาในทั้งพระพุทธเจ้าและทางเดิน คือ สติปัฏฐานสี่ สอง วิริยะ ความมีใจเพียรต่อเนื่องไม่ย่อหย่อน สาม สติ ความสามารถยกจิตขึ้นรู้วัตถุอันเป็นเป้าหมายเฉพาะหน้า สี่ สมาธิ ความสามารถตั้งจิตให้มั่นคงไม่หวั่นไหว ห้า ปัญญา ความสามารถกำหนดรู้วัตถุอันเป็นเป้าหมายโดยความเกิดดับ โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากคุณดังตฤณ พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ที่มา หนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเหล่านักภาวนา ผนวกเข้ากับวิธีการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมินโจ๊กยุ้ย ขอบคุณครับ เพื่อนๆเดินทางไปเล่นสงกรานต์ด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ